ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีต่อเนื่องมา จริงๆก็พระองค์ท่านทำมาก่อนหน้านี้เจ็ดสิบปี ทรงทำมาโดยตลอด ในปีถัดมาปีที่สอง ก็คือใช้คำว่า ขณะฝนตกลงมามีการชะล้างหน้าดินว่าเราไป
อันนี้บรรยากาศภายในงานนะคะก็จะมีเหมือนกับว่าทุกภาคส่วนที่มา
ถางป่าทิ้ง เราไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวเรายังมีการไถเขียวเปิดทาง
ร่วมกันจัดงานกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ฝนก็ชะหน้าดินไปหมด
นอกจากที่จะมีเครือข่ายโคกหนองนาแล้วก็ยังมี
ตกลงได้ว่า เช่นเดียวกับการ
โอ้หนักขึ้นพี่
ผลิตภัณฑ์ของดีนวัตวิถีจากชุมชนต่างๆด้วยค่ะ
มีการปลูกพืชที่หลากหลายมีการจัดระบบการปลูกพืชที่มีขั้นบันไดหรือมีการใช้หญ้าแฝก ปีที่สองนี้ก็ใช้คำว่า Stop Soil Erosion Save Our Future
อันนี้เป็นสินค้าเกษตรกรนะคะ มีมะพร้าวนะคะมีทั้งเป็นลูกเป็นต้นนะคะ
นี่ก็เป็น ปีที่สอง ส่วนปีที่สามที่ผ่านมาปีที่แล้ว
ทุกอย่างเลยความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์
ก็ข้อตกลงร่วมกันว่าทุกประเทศในโลกจะร่วมกันฟื้นฟูดินขึ้นมา ด้วยการสร้างให้มีสิ่งมีชีวิตในดินมากมายไม่ว่าจะ
ลงมาแล้วนะพี่
นะคะของดีชุมชนนะคะ
เป็น พืชจำนวนหลากหลายอย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยว แล้วก็รักษา
เนี่ย
สิ่งมีชีวิตในดินเช่นไส้เดือนเช่นแมลงต่างๆใช้คำว่า
เออใช่ใช่เมื่อวานลงมาครับลืมบอก
ใช้คำว่า soil biodiversity ใช้ คำเต็มๆว่า keep soil alive protect soil biodiversity
อันนี้อย่าง
คือทำให้ดินมีชีวิตหรือที่เราใช้คำว่าคืนชีวิตให้แผ่นดินมาโดยตลอด
ทำเองไหมคะ ขนมดอกจอกค่ะ
และให้
คุณแม่มาจากอำเภอไหนคะ
แผ่นดินนั้นมีความหลากหลายของ
อ๋อของกมลาไสยค่ะ ขนมดอกจอกนะคะ
สัตว์ ไม่ปลูกพืชอย่างเดียวไม่เลี้ยงสัตว์อย่างเดียว
อ๋อขอบคุณค่ะ
ให้มีพันธุกรรมพืชมีการอนุรักษ์พันธุ์พืชเอาไว้
เชื้อเห็ดค่ะ
ที่เป็นพันธุ์พืชพื้นถิ่นแน่นอนบ้านเรามี
อันนี้เห็ดอะไรคะ
พันธุ์พืชพื้นถิ่นจำนวนมากมายมหาศาล
ครับไม่ไม่เอา
พี่น้องเครือข่ายเราก็ได้รณรงค์เรื่องนี้กันมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปี
สาธารณสุขอำเภอเป็นของสาธารณสุขอำเภอเลยดิของ
เมื่อเราจะปลูก ไม้สามอย่างจะเกิดประโยชน์ถึงสี่อย่างซึ่งพระองค์ท่านก็ได้
นี่ค่ะ
ทรงทำตัวอย่างให้ดูพวกเราก็เอามา
สถานปฏิบัติการนะ
มากๆเลย
ขยายงาน
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
นะคะเป็นเชื้อเห็ดนะคะ
สำหรับปีนี้นั้นเนี่ย
สำหรับเอาไปปลูกต่อ
มันทั่วโลก
ที่
ได้
ไม่ว่า
ที่เยี่ยมจาก
เลยค่ะ
จะเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นทะเลมาก่อนอย่างภาคอีสานของเรา
ไม่เสร็จ
หรือภาคเหนือบางส่วนก็จะมีพื้นที่ดินเค็มอย่างอีสานเนี่ยมีพื้นที่ดินเค็มประมาณสักยี่สิบเอ็ดล้านไร่
ไปดูตรงนู้นกันต่อค่ะ
เราก็ไปขุด เกลือขึ้นมาแล้วก็ล้างเกลือก็ทำให้ความเค็มนั้นแพร่ออกสู่พื้นนาพื้นที่การเกษตร
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฐานกิจกรรมนะคะเป็น กิจกรรมประกวดผลผลิตทางการเกษตรค่ะช่วงนี้ก็หลังจากที่เกี่ยวข้าวกันแล้วก็เอาข้าวมาฟาดมาฟัดแบบนี้ค่ะเพื่อนำผลผลิตนะคะแล้วส่วนฟางก็จะมีการนำมาอัดแล้วก็นำมาสุมกันไว้แบบนี้เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรได้ต่อไปด้วยค่ะ
ทำให้ผลผลิตตกต่ำนำมาซึ่งความอดอยากหิวโหยเกษตรกรก็ยากจนแล้วก็ขาดทุน ต้องสูญเสียที่ดินจำนวนมากแล้วก็ไปบุกรุกป่าต่อ เพื่อจะไป เอาพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มาทำการเกษตรนะก็สำหรับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ นะ
ภายในงานก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ
ต่อสู้กับดินเค็มใช้คำว่าหยุด ความเค็มของดินให้ได้
นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมของเรา
ติดแล้วเหรอพี่
ใน
ที่มีการเอา
ข้างบน
ใน
ฟางข้าวค่ะ มาทำกระทงก็สวยมากๆเลยนะ
มติที่ประชุมของ Global Soil Partnership เขาใช้คำว่า
คะ ใครที่อยากมาเที่ยวงานนี้นะคะ เชื่อว่าต้องได้รูปกลับไปเยอะมากๆแน่นอนค่ะ
halt soil
เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ
salinization halt ที่แปลว่าหยุดเนี่ย soil salinization ก็คือ คือความเค็มของเกลือที่ปะปนอยู่บนดินหยุดให้ได้
อยู่นี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย
คือวิธีการห่มดินวิธีการที่เราทำกันอยู่นี่แหละครับ
โอ้ลงหลายเครื่องเลยเหรอ
ที่ ธรรมชาติก็เห็น
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณแม่ตรงนี้ทำอะไรกัน
เห็นว่าต้องใช้คำว่าอย่าก่อเกลือเค็ม เมื่อเราเกลือต่างๆพืชเสีย
ขายเท่าไหร่คะ
ตัวละยี่สิบจ้า
อันนี้ดักแด้ค่ะ
ก็จะดึง
อันนี้
อันนี้แมงส
เอาน้ำนี่
แมงสดิ้ง
ดิ้ง
น้ำที่ ระเหยออกไปก็จะดึงน้ำใต้ดินที่
อันนี้บักโบก
บักบกนะคะ
มีเกลือ ขึ้นมา
จ้า
ทำให้เกิดสภาวะของเค็ม่ขึ้น
นี
ของอีสานบ้านเขา
ที่การอยู่ดินก็ทำได้หลาย
superfood นะคะ อันนี้ บักบก
ตามตำรับตำรา
คั่วสุกแล้ว
ก็มีวิธีการทั้งเลือก
คั่วสุกแล้วพร้อมทาน แต่อย่าลืมปอกเปลือกนะคะ
จ้า
ปลูกแบบ
<laughs> ต้องปอกเปลือกก่อนทานนะคะ
ให้เลียนแบบป่า
ผักปลอดสาร
อันนี้ก็เป็นผักปลอดสารค่ะ นี่ปลูกเองบอกคะแม่
นี่เป็นเรื่องใหญ่
ผักปลอดสารงามๆค่ะ
แล้วก็ไม่เพาะปลูกเทดินให้
กำละสิบ
แดดมันเผาดินแล้วก็ดึงเอาความ
ขายถูกๆกำละสิบบาท
แต่นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี พืชที่มันเคยมีอยู่ในพื้นถิ่นของเรานี่แหละ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผามนะคะ ผามเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ กล้วยสวยมาก เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ
ไปสาม เป็นอะไร ไปสำรวจไปนั่งดูกับผู้หลักผู้ใหญ่
นี่นะคะก็จะแสดงความอุดมสมบูรณ์นะคะของพืชพันธุ์ธัญญาหารของกาฬสินธุ์บ้านเราค่ะ มีทั้งกล้วยอ้อยนะคะฟักทอง ผลผลิตต่างๆนะคะ
ต้นหมากรากไม้
อุดมสมบูรณ์มากๆเลย
และพืชก็มีรสชาติดี ปลูกในที่ที่มีเกลืออยู่ปะปนกันในปริมาณไม่มากเกินไป ถ้ามันจะมีรสชาติดีเพราะฉะนั้นสังเกตว่า
นี่ก็เป็นการปลูกนะคะ เป็นการทำเกษตรแบบวิถีพอเพียงนะคะ แล้วก็เป็นอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ที่ปลอดสารพิษนะคะ ทุกๆอย่างที่นำมาใช้ก็เป็นผลผลิตจากการเกษตรของเราเองนะคะ
ปีนี้ปีที่
ซุ้มของอำเภอเมืองใช่ไหมคะพ่อ
หรือแม้แต่พื้นที่ชายฝั่งทะเล ที่ลาดลึกป่า
ถ่ายแล้วค่ะ นี่นะคะ มี กล้วย อันนี้กล้วยอะไรคะพ่อ กล้วยหอมทองค่ะ
พื้นที่ชายฝั่งทะเล
โอ้ มะละกออันนี้ตำกี่คน <laughs> ตำทีกินเลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านค่ะ ลูกใหญ่มาก
พืชก็ไม่สามารถ
อันนี้ลูกอีหยังจ้ะ
พืชมันต้องการ ที่ดินพื้นที่ก็เกาะไร่ละ
อันนี้ฟักค่ะท่านผู้ชม ฟักก็คือใหญ่มากเหมือนกันนะคะ นี่ก็แกงทีหนึ่งหม้อก็ได้ทั้งตำบล
แร่ธาตุต่างๆ
แล้วก็มีฟักทองค่ะ
ไหล ไม้
ฟักทองแล้วก็กล้วยค่ะ
ก็ย่อยสลาย
อันนี้ต้นอีหยังจ้ะ
เป็นอาหารให้พืชได้เพราะฉะนั้น
นี่ค่ะทุกคนต้นกาแฟนะคะ
ภาระ ปีนี้เนาะ
เคยแต่เห็นเม็ดนะคะ
ปีต่อเนื่องมาเราก็
ไม่เคยเห็นต้น กาแฟตอนนี้ก็ปลูกที่กาฬสินธุ์ได้แล้วเหมือนกันนะคะ
ปีแล้วเราจะไม่
เดี๋ยวจะพาไปชมอีกค่ะ
หยุดมลพิษเราก็ยังต้องทำอยู่ ทำอย่างไรก็จะใช้ สารเคมีที่ทำให้เกิดมลพิษในดิน ปีถัดมาเราก็จะ พยายามรณรงค์ให้ช่วยกันปกป้องหน้าดินไว้ไม่ให้เกิดการชะล้าง ขณะเดียวกันเราก็อยากสร้าง
ขายเอาของพื้นบ้านหรือยังครับเนี่ย
ปีนี้ก็จะเอาธีมกับการ หยุดเกยดิน บ่มดินเอาไว้ ปลูกพืชที่มันมีความหลากหลาย
บรรยากาศภายในงานก็มีเครือข่ายโคกหนองนาจากหลาย ๆ อำเภอนะคะนำของดีของเด่นแต่ละอำเภอนะคะ มาจำหน่ายแล้วก็มาจัดแสดงกันด้วยค่ะ
ก็จะทำ
สวัสดีค่ะ
มลพิษ
ของไทยค่ะ ของไทยค่ะคุณผู้ชม
นี่ของอำเภอเมืองค่ะ
อ๋อนี่เป็นพื้นที่ของอำเภอเมืองใช่ไหมคะ
ค่ะพื้นที่ของอำเภอเมืองค่ะ แต่คน
วันนี้มีอะไรมาบ้างคะคุณพี่ อันนี้
เอาคุณยายแนะนำหน่อยค่ะ
คุณยายแนะนำหน่อยค่ะ
อันนี้มีมันค่ะ มันสีส้มเป็นมันหวานนะคะแล้วมีแบบสดแล้วก็แบบอบเสร็จแล้วค่ะ
พร้อมทาน
พร้อมทานก็มี
พร้อมทานก็มี
มีข้าวหลามค่ะข้าวหลามไส้มัน
ค่ะ
แล้วก็มีมะละกอค่ะมะละกอ มีนี่มีสวิง สวิงมี
สวิงจับปลาก็มีนะคะ
อันนี้ก็ วิ่งแบบไป ที่รองหวดนึ่งข้าวแม่นปลากระแตค่ะ
แม่หุงเขา
ผลผลิตจากโคกหนองนา
ผลผลิตโคกหนองนาของอำเภอเมืองค่ะ
ใช่ค่ะ
พื้นที่อยู่ตรงไหนคะพี่
พื้นที่อยู่
สวนอยู่ตรงไหนคะ
ตำบลกังหมู
อยู่บ้านกลางหมื่นนะคะ เป็นโคกหนองนาของอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เดี๋ยวไปดูบูธอื่นกันต่อค่ะ
สวัสดีจ้ะ
นี่ สาระยังเขียน
ประเทศชาติบ้านเมือง มีความสุข แล้วก็สืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญา ให้เคลื่อนไหวไปให้มาก ใช้คำที่นั่นก็คือ
บูธนี้เป็นผามของร่องคำนะคะ
ชลบุรี
เป็นสินค้าเกษตรของโคกหนองนาเหมือนกันค่ะ
เยียดมา
สามัคคีครับ เราเนี่ยสามัคคี
ก็จะมี
แล้วตำบลน้องอ้อย
เย็นไม่มาก
มันมันเลยติดกันเนาะตำบลทุ่ง
มีผักปลอดสารนะคะ
ครับเป็นผักท้องถิ่นนี่แหละครับ
ผักท้องถิ่นค่ะมีผักสลัดด้วย
ครับ สวัสดีครับ ผมอำเภอร่องคำครับ
ลองค่ะ
ครับ
หัวละสิบบาท
อำเภอร่องคำ
อันนี้อย่าง
อันนี้เป็นเป็นเป็นเค้กชิฟฟ่อนที่ทำจากข้าวครับ
ขนม อ๋อเป็นข้าวของร่องคำใช่ไหมคะพ่อ
ทำจากข้าว แม่นครับ เป็นข้าวอินทรีย์ทำจากร่องคำ มันมันมาแปรรูปเป็น
อันนี้คุกกี้ก็มีค่ะ
คุกกี้ก็ได้ คุกกี้ก็ได้ เป็นเค้กชิฟฟ่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวขอให้ดูใกล้ๆนะคะ
ได้ได้เลยครับดูเลยครับ
อันนี้นะคะเป็นเค้กชิฟฟ่อนนะคะที่ทำผลิตมาจากข้าวของอำเภอร่องคำนะคะ
ครับ
มีติดแบรนด์ด้วยค่ะ
อืม
โรงนาลูกชาวนานะคะ
ครับ
น่าทานมากๆเลยดูแบบนุ่มละลายในปากมากเลยนะคะ
ครับ ครับ มันมันจะรสชาติหรือเนื้อสัมผัสมันจะเหมือนข้าวข้าวสาลี
ทำจากข้าวมันก็จะเป็นคนละอย่างกับแป้งเนาะพ่อเนาะค่ะ
ใช่มันมันจะมันจะได้อรรถรสกว่าเวลากิน
ค่ะ
ครับ
ไม่อ้วนด้วยค่ะอ้วนน้อยกว่าแป้งด้วย
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็มีการนำสินค้าโคกหนองนาแล้วก็เอาไปแปรรูปเป็นหลายๆอย่างด้วยนะคะ
ประชาชนทั่วไปทั้งส่วนราชการทั้งท้องถิ่น ก็อนุมัติเงิน
มาดูอีกถามหนึ่งค่ะเป็นถามท่าคันโทนะคะ ของอำเภอท่าคันโทค่ะ สวัสดีค่ะแม่ อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่สีแดง
หนึ่งเรียกว่า
ข้าวเจ้า
ข้าวไรซ์เบอร์รี่สีทองค่ะอีกหนึ่ง superfood ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะของข้าวคันโทค่ะ
ของน้องกรุงศรีจ้ะ
อันนี้ของน้องกรุงศรีป่ะคะของน้องกรุงศรีค่ะ
อันนั้นก็น้อง จิ้มได้จ้ะ
ขายจักบาท
ขายโลละร้อยจ้ะ
โลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
มีตัวอย่างนะ
อุดมไปด้วยสรรพคุณทางอาหารนะคะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แต่ว่าเป็นสีทองนะคะหุงปกติได้เลยเนาะแม่เนาะอันนี้
นี่ในตัวอย่าง
อันนี้ตัวอย่างข้าวที่หุงแล้วนะคะ
นี่จ้ะ เปิดดูเลย
หุงเหมือนข้าวสวยปกติเลยเนาะแม่
จ้า
นี่ค่ะ สารอาหารเยอะมากค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่ใครที่คุมน้ำหนักนะคะ จะทานคนเป็นไขมันเนาะแม่เนาะข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ นี่นะคะ อุ๊ยถึงช้อนแม่ตก
อันนี้มันมันพื้นบ้านมันมือเสียจ้ะ
มันมือเสือแล้วมีอะไรอีกคะแม่ข้างใน
ข้างในมี
เดี๋ยวพาขึ้นไปชมค่ะ อันนี้อำเภออย่างไร
อำเภอหนองเสือจ้ะ
หรือประมาณสามวัน
อันนี้มี มันมือเสือนะคะ
อันนี้
อันนี้นึ่งกินอร่อยมากจิ้มน้ำตาลสุดยอด
จ้า จ้า อันนี้มันมันข้าวค่ะ
มันพร้าวมันพร้าวค่ะ อันนี้ก็หนึ่งกิน
จ้าจ้าอันนี้ยังต้มนี่หนึ่งก็ได้
อันนี้เผือก
เปลือกเปลือกจีนจ้า มันเป็นสีชมพูข้างใน
เผือกสีชมพูค่ะนึ่งมาแล้วจะเป็นสีชมพู อันนี้ของน้องกรุงศรีหมดเลยเหรอคะแม่
จ้าฝั่งนี้น้องสี
อ๋อแล้วก็มี ฝรั่งบ้านค่ะฝรั่งแล้วก็มีไข่อันนั้น
อัน
ผักขามผักขามดองมาจาก
จ้า
ข้างหลังท่ากันโทนะคะ มะขามดองค่ะ
จากห้องน้องนาค่ะ
เชิญทางนี้ค่ะพี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของอำเภออะไรคะ
อำเภอท่าคันโทค่ะพี่อรไทยค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาหน่อยค่ะ
เรียนเชิญมา present หน่อยค่ะ
พี่อรไทยขึ้นมา present งานเราหน่อยค่ะของโคกหนองนานะคะ
วันนี้เอาอะไรมาบ้างคะพี่
จะมีฟักทองแล้วก็กล้วย
มีฟักทองนะคะ แล้วก็มีกล้วยฟักทองกับกล้วยนี่เป็น ของดีเนาะของดีของเด็ด
จ้า ของดีของเด่นของท่าคันโท
แล้วก็ฟักลูกใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม
ฟักลูกใหญ่ค่ะ
ฟักลูกใหญ่มาก
แล้วก็มีกระหล่ำที่ปลูกในอันนี้นะคะ
กระหล่ำงามๆของท่าคันโทค่ะ
จ้าของดีท่าคันโทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ล่องแพแลภูอยู่สะดวกกินกุ้งปลาที่ท่าคันโทนะคะขอบคุณค่ะ จ้า
ทำไว้ มาแก้ปัญหา หยิบมาสักสี่สิบกว่าเรื่อง ตามปัญหาเนี่ยก็ใช้สิบกว่าทฤษฎีสิบห้าทฤษฎี หรือสิบห้าหลักการมาแก้ปัญหาแล้วก็ทำตัวอย่างไว้ให้ประชาชนดู จิตอาสาในสี่รุ่นแรกประมาณสองพันกว่าคนก็ไปเรียนกันที่มาบเอื้อ ไปฝึกงานกันสี่วัน
ก็ผลิตภัณฑ์
สามคืนที่
แปรรูปของโคกหนองนานะคะ
มาบเอื้อที่ชลบุรี
มีเป็นขนมด้วยค่ะของทานเล่นค่ะ
หลังจากนั้นก็นำจิตอาสาเนี่ยมาสร้างศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสาไว้ที่ หลักสิบเอ็ดพื้นที่ประมาณสองร้อยกว่าไร่ก็เอาปัญหาเด็กอาสามาตั้ง
ไปดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ทำให้ดู วิธี ทำให้คนเข้าใจได้ง่ายที่สุดทำให้ดูง่าย
อันนี้ก็คือตัวอย่างพื้นที่การเกษตรของโคกหนองนานะคะที่จะมีคลองไส้ไก่นะคะ เซาะไปเรื่อยๆนะคะที่สวนกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะที่อำเภอกมลาไสยนะคะ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ก็คือที่นี่มีครบจบทุกอย่างเลยนะคะมีพันไม้มีผักนะคะมีปลาด้วยแล้วก็มีข้าวด้วยนะคะ
พื้นที่ภัยแล้ง รัฐบาล
รอบตัวเรานะคะ แล้วก็กระทงทุกอย่างก็ได้มารวมกันอยู่ในงานนี้ค่ะ ข้างในก็มีอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ในนี้ก็มีผามของหลาย ๆ อำเภอนะคะ มีของคลองชัยของนาคูค่ะ ของห้วยพึ่งนะคะ เป็นเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าแต่ละอำเภอกันค่ะ บรรยากาศธรรมชาตินะคะ อากาศไม่ร้อนค่ะวันนี้ แม่สวัสดีค่ะอำเภออย่างค่ะ
จ้า อำเภอนาคูค่ะ
อำเภอนาคูวันนี้มีอะไรมาคะแม่
ค่ะมี มีโทมีไข่ มีแหนมค่ะ ไข่ไก่
อันนี้แหนมอีหยัง
แหนมค่ะ แหนมหมูค่ะ
ค่ะ
มีไข่ไก่
อันนี้อะไรคะแม่ถั่วพู
ค่ะถั่วพูยาว
อู้คือยาวค่ะ
มีถั่วพู
ทุกคนถั่วพู ยาวมากค่ะ
ค่ะ
อันนี้ปลูกตั้งแต่คือยาวจังสีคะแม่
ค่ะกระปูธรรมดามันเป็นพันธุ์ของมันเนาะค่ะ
เขาเป็นพันธุ์ของ
ค่ะ
อันนี้กินดิบๆได้เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะกินดิบได้เลยค่ะ
อืมแล้วก็มีผักมีเห็ดนะคะ
ผักมีผักมีเห็ดค่ะ มี
อันนี้อหย่างค่ะ
ต้มไข่ใบเตยค่ะ
ใบเตยหอม
ค่ะในเอามะละกอมาประโกดนี่ค่ะ
อันนี้เอามาประกวดเหรอคะ
นี่ ค่ะนี่อ้อยอ้อยใหญ่ของ
อันนี้จากรอบแม่
ยกมาสิคะ ไม่เลย
เกินสิบค่ะ ใหญ่มากค่ะ วันนี้ก็มีประกวดด้วยเนาะแม่เนาะ วันนี้มีประกวดสินค้าการเกษตรด้วยนะคะ คุณแม่ก็เอามะละกอนะคะ หนักสิบโลมาประกวดด้วย ใหญ่มากๆเลย อันนี้ปั๊ม ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่
จ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปดูที่ผักต่อไป ยังไงล่ะคะ
เขาเขาส่ง